สวัสดีครับ เดี๋ยวมาเบิงแม่ขัว
คั่วเค็มเป็ด
เข้มเป็ดครับ เป็ดพะโล้ที่แม่
ต้มเมื่อคืน
ที่
สิเฮ็ดให้มันแห้ง
แม่ต้มเมื่อคืนนะครับ
กินบ่เบิดมันเหลือ
กินบ่หมดมันหลายพี่น้อง ก็ต้องขัวเข้มไว้นะ
มันหลาย
มันยังกินได้โดน
เฮ็ดใส่กระปุกไว้กินกับข้าว
เนี่ย มันยังกินได้โดนครับ เป็ดหรือไก่ที่เขาเจ้าวายแล้วนะ
เออ
เอามาขัวเข้มก็ได้ครับ ถ้ามันหลาย เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการขัวของแม่แล้วกัน แม่ก็ใส่น้ำมันลงไป
ใส่มันไปนิดนึง
จ้ะ พวกเป็ดไก่ ที่เขาเจ้าวายนะเขาเจ้าก็เฮ็ดวิธีนี้แหละนะ
อืมคั่วไว้กินโดนๆนะ
มันจึงเก็บไว้ โดนครับ ถ้าเขาเอาใส่จังซี่มันสิ เน่านะมันสิออก
ใส่กระเทียมเจียวเทียม
แม่ก็ใส่กระเทียมเจียวลงไป ขัวแห้งๆไว้ แล้วก็ใส่กระปุกไว้นะ
อืม
ไปกินกับตำบักหอกตำบักหุ่งก็ได้ กินกับแจ่วกับอันนั้นก็แห้งดีบ่อ้วน
อืม
เอาเป็ด ลงเลยครับเนี่ย อันนี้แม่แช่ฟิตไว้ ก็เลยอาจจะแข็งนิดหน่อย
อืม
มันหลายครับ กินสองคนกินบ่หมดเป็ดตัวใหญ่เนาะ
อืม
อ้วน น้ำมันใส่อีกว่าอ้วน
อืม
แห้งไปปะ น้ำมันใส่อีกสักนิดนึง
แล้วเราก็คั่วไปเรื่อยๆก่อน
จ้า
คั่วจนมันแห้ง ให้มันกำลังสิเข้าเนื้อ
คั่วไปครับ
แล้วเราจะ
อ่ะ แม่คั่วได้ที่แล้วแม่ก็ใส่พริกไทยลงไป
ใช่
ใส่น้ำตาลลงไปครับ ใส่เกลือ ชูรสนิดหน่อย คั่วให้มันเข้ากันไปกัน แฮมๆเนาะ
อืมมันเริ่มแห้งแล้ว
ให้มันแฮมๆครับ เนี่ย สวยงาม
มันแห้งนะมันแห้ง
ประมาณนี้แหละ
มันสิหดเข้า นี่นะ
จ้า แม่ก็ปิดไฟครับ เสร็จเรียบร้อย ใส่จาน
ให้มันแห้งก่อน
ไว้มันแห้งก่อนพี่น้อง
แล้วก็ใส่กระปุก
พักไว้ เก็บใส่กระปุก ห่อไปกิน กับ ข้าวครับ
กินกับตำบักหุ่งกินกับอันนี้ได้เลย
กินกับตำบักหอกตำบักหุ่งแบบสุดยอดเนี่ยพี่น้อง ออกแห้งๆเด้อครับพี่น้อง คั่วให้มันแห้งๆ มันสิออกหอม
หอมกระเทียมหอมพริกไทย
กระเทียมเจียว เนี่ยครับพี่น้อง ออกแห้งๆ ขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิ เมนู
คั่วเค็มเป็ด
คั่วเค็มครับ ขอบคุณครับ